ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สามนะคะคำแนะนำสำหรับคนที่เป็นรองช้ำหลังจากที่เรารู้จักวิธีในการดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วนะคะว่าควรที่จะพักหยุดการใช้งานและในระยะที่มีการบาดเจ็บมีการอักเสบอยู่เนี่ยควรที่จะประคบเย็นทีนี้เรามาดูค่ะท่าบริหารง่ายๆในการยืดน่องนะคะเพื่อเป็นการคลายผังผืดใต้ฝ่าเท้าด้วยทำอย่างไรอ่ะให้ทุกคนค่ะหันหน้าเข้าหาผนังเลยค่ะปวดเท้าข้างไหนนะคะเอาขาพาดไปทางด้านหลังแบบนี้เนาะอ่ะสมมติว่าปวดทางด้านซ้ายตรงนี้ ขาหน้าค่ะงอเข่าทุกคนงอเข่าหน้านะคะทีนี้ค่ะจะเกิดอะไรขึ้นเราจะพบว่าขาหลังจะถูกยืดออกน่องจะถูกยืดนะคะค้างไว้ ตรงนี้ประมาณสิบวินาทีถ้ารู้สึกว่ายังยืดได้อีกค่ะ ไปต่อค่ะเอาขาไปทางด้านหลังอีก อ่ะวางนะคะฝ่าเท้าเนี่ยวางแนบไปกับพื้นเลยงอเข่าด้านหน้ามาอีกค่ะจะรู้สึกตึงไปอีกทุกคน ค้างไว้นะคะเพื่อเป็นการยืดน่อง โอเคเรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วการยืดน่องเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีนะคะนอกจากท่ายืนแล้วเนี่ยเรามาดูในท่านั่งกันใครไม่สะดวกท่ายืนทำท่านั่งก็ได้ค่ะให้เรานั่งนะคะนั่งกับพื้นหรือเตียงอะไรก็ได้เนาะ ยืดเข่าให้ตึงแบบนี้หลังตรงเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเป็นข้างไหน นะคะก็ใช้ผ้าขนหนูเป็นตัวช่วยค่ะในการคล้องฝ่าเท้าข้างนั้นอ่ะสมมติว่าเป็นฝั่งนี้แล้วกันเนาะจะได้มองเห็นชัดๆค่ะคล้องไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะใช้การกระดกปลายเท้าขึ้นมาดึงปลายเท้าให้ยืดออกสำคัญเลยค่ะคือเข่าจะต้อง ตรงนะคะ ค้างไว้ตรงนี้ค่ะเท่าที่ทำเท่าที่ทนได้ก่อนเนาะเริ่มจากประมาณสิบวิก่อนแล้วค่อยผ่อนค่อยคลายออกค่ะหลังจากนั้นรอบสองเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเวลาขึ้นเป็นสิบห้าวิยี่สิบวิเอาเท่าที่เราทนไหวนะคะ โอเคสำหรับใครที่มีปัญหาปวดหลัง ถ้านั่งอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เราแนะนำเป็นท่านอนอ่ะท่านอนทำอย่างไร นอนลงไปเลยค่ะ นอนลงไป เสร็จแล้วปวดข้างไหน ยกขาขึ้นมาอ่ะ กางเกงตึงนิดนึงค่ะทุกคนอ่ะยกขาขึ้นมาแบบนี้เนาะคล้องมันด้วย ผ้าขนหนูของเราค่ะยืดให้ตึงเนาะเสร็จแล้วค่ะกระดกปลายเท้าลงมา ก็จะเป็นการยืดน่องเช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังเอาท่านี้ไปใช้ได้ค่ะแก้